ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ นะครับ เออยังไง เอาโพยเก่าๆเลย เออดึกดำบรรพ์ นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน เออประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในดวงชะตาก็ยินดีต้อนรับนะสำหรับท่านที่สนใจดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตนะครับ เรื่องราวต่างๆวางแผนทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคอื่นๆนะครับ ท่านจะได้นำไปหาใช้ประโยชน์จากข้อมูลหลักสถิตินะครับ ไม่มากก็น้อยที่อาจารย์จะมาบอกนะ ในคลิปให้คุณไประมัดระวังนะครับเออตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ คือการใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ จะต้องมีสติสติไม่พอต้องมีสตังไว้ด้วยสำรองไว้นะ เออเยอะเผื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาต เจีย นมเย็นก่อน อ่า อือหือ อื้อหือ แหม หวานจนเชื่อมไส้ <laughs> สักหน่อยนึงเออนะก็มีของดีมันก็ต้องมีความสุขใช่ไหมเออพวกนี้มันสบายสบายสบายไม่ได้ ราคาสูงอะไรมากมายคุณสามารถทำได้เออคุณไปเอาน้ำหวานเฮลูบอยมาแหมไม่อยากจะพูดนะน้ำหวานเฮลูบอย คุณไปวัดดูได้เลยอ่ะคือไม่ได้อะไรนะเออสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหน้ำหวานเฮลูบอยนี่ข้นมากนะ เยลลี่ข้นมากเลยเวลาจับขวดนะสมัยก่อนนะ แต่ในนี้ <laughs> ทำไมมันรู้สึกว่ามันใส <laughs> อันนี้แล้วแต่ไม่เกี่ยวแล้วคุณเพื่อน มันก็อาจเป็นไปตามปริมาณเนี่ยนะเออเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นวัตถุดิบต่างๆนะเออพี่ก็ฝากให้ดูบอยหน่อยนะเอาข้นๆหน่อยนะจานจะได้กินแล้วมันไม่หวาน <laughs> อันนี้จะไม่ขาดคาร์เนชั่นนะ เออ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาว นะ เอ่อที่จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะส่งผลอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ย นะคำคลิปคำพยากรณ์ดูดวงชะตาในรายเดือนเนี่ยคำพยากรณ์ของอาจารย์ทุกคลิปเนี่ยล้วนมีของเสมอ และของดีด้วยและแม่นที่สุดในสามโลกด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจจะมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยโดยละเอียดดูดวงส่วนตัวเนี่ยให้คุณติดต่อมาตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับตามนั้น นะเออนู่นนี่นั่นจองคิวดูดวงชะตาตามคิวไม่ต้องห่วงนะครับใครมาก่อนได้ก่อนและจะเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมดวงชะตาให้ร่ำรวยดูเลขศาสตร์ดูตัวเลขต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับรวมถึงบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยเนี่ยเออแต่ก่อนหลายคนมาดูดวงชะตาอาจารย์นั่นถามเรื่องบ้านเลขที่ ก็พยากรณ์ทายไปตรงทุกตรงทุกคนน่ะแม่นทุกคนแต่ทุกคนลืมถาม ทีหลังถามอาจารย์เนี่ยจะได้บอกให้ ใช่ไหมเออ <laughs> แล้วจะแก้ยังไงให้อยู่แล้วรวยนี่ไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะจะก็จะบอกให้ว่าอยู่แล้วรวยต้องทำอย่างไร นะครับคุณจะประสบผลความสำเร็จนะครับถ้าเร็วที่สุดอย่างน้อยเนี่ยนะก็สามเดือนประมาณนี้นะครับเออก็จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะเพราะฉะนั้นนะครับขอแจ้งนะครับคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคำนวณดวงดาวนะครับตามวันเวลาที่อาจารย์ได้บอกคุณไปเนี่ย นะครับก็เป็นการคำนวณพยากรณ์นะครับในช่องของอาจารย์นะครับเท่านั้นนะเออเพราะฉะนั้นของท่านอื่นเนี่ยไม่รู้สำนักอื่นไม่รู้อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับแล้วก็แจ้งนิดนึงว่าถ้ามีท่านใดสงสัยเนี่ยนะครับเอาเอา ข้อมูลจากที่อื่นมาถามอาจารย์เนี่ยอันนี้อาจารย์จะไม่ขอตอบนะครับ นะถ้าคุณสงสัยอะไรก็แล้วแต่ก็ไปถามนักพยากรณ์ช่องนั้นๆนะครับนะแต่แต่ในส่วนของอาจารย์เนี่ยนะครับให้คุณติดต่อมาดูดวงชะตาได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายและพูดทุกอย่างนะครับให้คุณเข้าใจได้ในดวงชะตานะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศี ก็จะมีอยู่แค่สามดวงเท่านั้นจะมีดวงเดียวซึ่งเดินหน้าเสิร์ชนะครับแล้วก็มนก็คือดาวพุธเนี่ยพุธปีนี้เดินเร็วนะครับไม่ต้องห่วงนะแล้วมาพูดถึงดวงดาวดวงแรกก่อนเลยนะครับนะว่าจะมีดาวอะไรย้ายบ้างก็คือจะมีดาวพุธพุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชในวันที่สี่กรกฎาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเนี่ย พุธนิเสริฐเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับ ในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพระเกต ดาวเกตเนี่ยจะอยู่ประมาณสองเดือน ดาวเกตเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที คุณก็ดูตามรูปดวงดาวข้อมูลบนหน้าจอ นะครับ เกตย้ายไปไหนก็เข้าสู่ราศีกรกฎ งั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยสำคัญ นะครับ หรือทั้ง สิบสอง ราศีก็ด้วย ให้ทำพิธีสวดบูชาเทวดาพระเกศรับส่ง จะเป็นมงคล เพราะดาวเกตที่อาจารย์บอกเสมอว่าเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ และในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พรสวรรค์ญาณวิเศษต่างๆ นู่นนี่นั่นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองดวงชะตาให้คุณประสบความสำเร็จนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายทุกเดือนนะ เดือนละครั้งย้ายปั๊บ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 นะ ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาที เกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยราศีกรกฎเหรอ โอ้ดีนะ เงินมาใช่ไหมเออแล้วราศีอื่นเดี๋ยวว่ากันนะครับ ต่อมาก็คือดาวพุธอีก พุธนี้ก็จะเดินมนนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณเนี่ยดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง บางทีก็นักจังงังบ้าง นักจังงังก็ไม่รู้จะเดินไปจังไหนนะครับ พุธมนเนี่ย ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบหก เวลาเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด นาที พุธมนเข้าสู่ราศีสิงห์ เป็นมหาจักรเป็นราชาโชคดีในดวงชะตา หมายถึงคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรก สุดท้ายคุณก็จะประสบผลความสำเร็จได้รับโชคลาภเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับ ในเรื่องการโคจรของดวงดาว นะครับ ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม ตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีคลายแม็ก คลายแม็กก็ดูตามรูปปกได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้ช่วงท้ายคลิปนะ อันนี้มาพูดถึงดวงชะตานะครับ ตามลัคนาราศีกันก่อนเลยนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้ามาสู่ภพสู่ฟ้าแล้วนะครับ เออหลายคนนี่ก็มีความสำเร็จนะครับ ต่างๆนานา บางคนเรื่องงานเรื่องเงินความรักนะครับ เออหรือในเรื่องของบริวารก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีนะครับ ชีวิตของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีความสุขนะ มีความมั่นคงนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยคุณก็จะมีความสุขในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับ เออเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หลายคนเนี่ยชีวิตเริ่มเดินหน้าดีขึ้น นะครับ ถ้าใครยังไม่ดีนี่คุณต้องพิจารณาตัวเองนะ ว่าดวงคุณเนี่ยนะครับมีบุญมากหรือมีกรรมมาก เออเพราะฉะนั้นทางแก้ที่ดีที่สุดเลยก็พยายามสวดมนต์พระทำบุญตามกับรักตามกำลังเนี่ยดีที่สุด นะแล้วคุณก็จะพอสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับอิทธิพลเสาเล็งในดวงชะตาเนี่ยนะครับแหมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเออมาพูดถึงในเรื่องของความรักกันก่อนเลยแล้วกันชาวราศีสิงห์เนี่ยของคุณเนี่ยเสาเล็งเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีในดวงชะตาแต่ถ้าตามหลักเนี่ยควรอยู่คนเดียวดีที่สุด เออควรอยู่คนเดียวนะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณอยากมีคู่มีแฟนเนี่ยคุณต้องหาคู่ที่อายุมากกว่า นะอายุมากกว่าไปเลยห่างกันหลายปีหลายสิบปียี่สิบปี นะครับหรือหน้าแก่ก็ได้ประมาณนี้ นะและจะรอดปลอดภัยนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าด้านความรักคุณจะรอดปลอดภัยที่สุดก็คือคนที่มีคู่เป็นชาวต่างชาติ เออคุณจะรอดพ้นปลอดภัยจากปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อชาวลัคนาราศีสิงห์มากนักในเรื่องของความรัก นะเป็นชาวต่างชาตินะเออชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้านะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีชาวต่างชาติมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ถือว่าดีนะครับคุณจะมีความสุข ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะในดวงชะตาของคุณนะครับเออแต่ถ้าใครมีคู่คนไทยก็ <laughs> ระวังหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่มันก็เลิกกันนะนะเออคือถ้ามันเป็นปัญหาในเรื่องของความรักการทะเลาะเบาะแว้งมันมาจากกรรมเก่าล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามใจเย็นๆนะถ้าใครที่มีคู่แล้วก็ต้องประคับประคองอย่าทะเลาะกันดีที่สุดนะโอเคมาพูดถึงอิทธิพลดวงดาวนะครับซึ่งจะเดินหน้าเสริฐย้ายเป็นดวงแรกเลย ก็คือดาวพุธนะครับพุธนี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่สี่กรกฎาคมหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพุธนี้เข้าสู่ภพวินาศ นะครับคือในช่วงที่ชาวราศีป่าสิงห์เนี่ย นะครับคำพูดคำจาของคุณเนี่ยนะพูดอะไรในช่วงนี้มักจะแม่นมักจะตรง พูดลอยๆนู่นนี่นั่น นะครับมักจะพูดแรงก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะถ้าคุณพูดอะไรอยู่ดีเผลอพูดเนี้ย ถ้าคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วมันก็จะตรงตามนั้นด้วยเช่นกัน นะครับถ้าคุณพูดลอยๆเป็นตัวเลขออกมาก็อย่าลืมนะไปซื้อลอตเตอรี่เลขที่คุณพูดอ่ะเออมีโอกาสถูกนะครับแล้วถูกรางวัลเนี่ยประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะ เออในช่วงนี้ในการเงินของคุณเนี่ยก็มีเกณฑ์การรายจ่ายแบบลับๆนะครับจ่ายเงินใต้โต๊ะคือจ่ายออกไปนะครับในสิ่งต่างๆแล้วก็ระวังในเรื่องของเอกสาร สัญญาต่างๆด้วยโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะแต่คุณจะได้อย่างไม่คาดคิด หมายถึงเนี่ยถ้าคุณเสี่ยงโชคไปแล้วไม่ต้องไปนึกถึงมันอยู่ดีๆเนี่ยเลขสี่เนี่ยนะครับจะเป็นเลขแอบในดวงชะตาคุณจะนำโชคลาภมาให้กับชาวราศี สิงห์ด้วยเช่นกันนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกตนะครับดาวเกตเนี่ยนะจะย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบหก นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที เพราะฉะนั้นก่อนดาวเกตย้ายเนี่ยนะชาวราศีสิงห์คุณจะฝันก่อนนะครับในงวดอ่าลอตเตอรี่ที่จะออกเนี่ยนะครับช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นคุณจะมีโชคลาภใหญ่นะครับเกิดขึ้นนะครับเกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ภพวินาศ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะโดนมรสุมรุมเร้าในชีวิตอย่างหนักหนาบางคนหนักเบาก็ต่างกันขึ้นอยู่กับกรรมเก่าของคุณนะครับแต่คุณก็มีความอดทน นะต่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเลิศนะครับให้ระวังในด้านของสุขภาพ โรคประจำตัวโรคเก่ากำเริบ นะเออแล้วก็ระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดเส้นในดวงชะตา นะครับแต่ดวงดาวอยู่ในตำแหน่งนี้มันดีในเรื่องของแพทย์หมอรักษาพยาบาลต่างๆรวมถึงหมอดูด้วยนะจะส่งผลในทิศทางที่ดีของชาวราศีสิงห์ นะครับเออนะและต่อมาอย่างรวดเร็วนะครับเออมาพูดถึงดาวพระอาทิตย์ ดาวที่นี้เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์นะครับ จะย้ายราศีเนี่ยเป็นมหาจักรในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีเนี่ยอาทิตย์เข้าสู่ภพวินาศ วินาศหมายถึงชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย ไม่ชอบหรือจะมีปัญหาอะไรกับใครนะครับอยู่แบบสมถะนะเอ่อเก็บเนื้อเก็บตัวมีความเป็นส่วนตัวนะแต่ก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าใครจะมามีปัญหาอะไรคุณคุณก็จะไม่ยอมนะคือในช่วงนี้พยายามเข้าออกแบบนินจาลับๆไม่ควรที่จะออกหน้าออกตาเพราะมันจะเป็นความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเข้าประตูข้างดีที่สุด นะเออเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยต้องเก็บเนื้อเก็บตัวระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีปัญหาสุขภาพอะไรก็แล้วแต่อาจจะเหนื่อยเพราะเป็นมหาจักรด้วยนะครับระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับชาวราศีสิงห์นะ เออแล้วมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพุธนะครับพุธนี้ก็จะเดินมนนะพุธเดินมนเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบหก เวลาเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด นาทีพุธนี้มนมาทับกุมลัคนาชาวราศีสิงห์ นะครับหมายถึงการเงินการเงินที่ได้มาเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับและได้เยอะด้วยไม่ธรรมดานะเออเพราะฉะนั้นการเงินอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเข้ามาในช่วงนี้ต้องเหนื่อยถึงได้มาประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องขยันอดทนทำให้เต็มที่คุณมีโอกาสได้เงินมากด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยในดวงชะตาเพราะดาวพุธมาเจออังคาร เขาเรียกพูดเหน็บแนมคนเก่งเป็นเลิศแต่นู่นนี่นั่นนะครับคือเป็นคนที่พูดตรงนะในช่วงนี้ก็ต้องระวังคำพูดนิดนึงของชาวราศีสิงห์นะสิงห์ตรงอยู่แล้วนะใจเย็นนะครับนะแล้วเพียงแค่นั้นไม่พอนะครับดาวพุธเนี่ยก็มาเจอดาวศุกร์ซึ่งทับกุมลัคนาชาวราศีสิงห์อยู่ นะครับก็เข้าเกณฑ์ไงพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนะครับเพราะฉะนั้นก็อ่านในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกก็ใจเย็นนิดนึงนะเออเพราะว่าจะมีอารมณ์หื่นนะครับมากเป็นพิเศษเออเพราะฉะนั้นพยายามใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ นะครับอย่าปล่อยไปตามอารมณ์นะมีโอกาสได้กินของอร่อยๆนะครับเออถ้ามาพูดถึงในด้านของการงานเนี่ยกัมมะก็กุมรักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยจะวิ่งเข้าหาชาวราศีสิงห์แต่ก็มีดาวเสาร์เล็งอยู่เจอกันอึดอัดทุกข์ใจ คือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องงานก็ได้บางคนอาจจะจำใจทำงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้ามีงานทำอะไรคุณก็ทำไปก่อน ดีกว่าไม่มีงานทำนะคุณจะได้มีรายได้อะไรนู่นนี่นั่นเข้ามาในดวงชะตา นะครับและในช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคมก็มีเกณฑ์การไปมาหาสู่ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณ นะเออก็ระวังสุขภาพนิดนึงนะครับ โอเคในด้านของความรักก็บอกไปแล้วดาว ราหูก็อยู่สู่พระนะคู่ช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเดี๋ยวพอช่วงตุลาก็เป็นมรณะก็อย่างที่บอกไงถ้าคุณมีชู้คู่ต่างชาติเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาหรอกสบายใจ นะแต่ถ้าคนไทยแท้เนี่ย <laughs> ต้องระวังนิดนึงเออหรือถ้าข้อยกเว้นก็อาจจะ อาจจะอ่าเป็นลูกมีลูกครึ่งก็ได้นะไทยจีนไทยฝรั่งไทยเขมรกัมพูชานี่ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับนะเออก็พยายามใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันนะเพราะเสาก็เล็งอยู่นะครับมันเป็นกรรมเก่านะ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตา ดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่สามกรกฎาคมหกสิบหกเวลา สิบแปดนาฬิกา สามนาทีเนี่ยเพ็ญอยู่ที่ราศีธนูในภพปุตตะ แหม บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีบุตรก็ได้ เสี่ยงโชคนู่นนี่นั่นก็ได้ประสบความสำเร็จ นะครับก็ขอให้โชคดีอีกนะเออขอให้โชคดีนะเห็นได้ข่าวว่าลูกศิษย์ของอาจารย์เพิ่ง ตกเลือดไปนู่นอาจจะมีติดบุตรอีกก็ได้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะพยายามทำกันบ้านนิดนึงนะครับของชาวราศีสิงห์ซึ่งอยากที่จะมีลูกนู่นนี่นั่นนะและชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยครับดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารร่วมศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าศุกร์ปักหวานอังคารรับเอา เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้ดีเข้าไว้รับทรัพย์จะประสบความสำเร็จขอให้ขยันเข้าไว้นะครับดีที่สุดนะโอเคอันนี้ต่อมาพระจันทร์จะดับนะครับพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่สิบแปดกรกฎาคมหกสิบหกเวลาตีหนึ่งยี่สิบห้านาที จันทร์ดับอยู่ที่ราศีกรกฎในภพวินาศ ไม่ค่อยดีช่วงกลางคืนต้องระวังเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรคมีรายจ่ายเสียเงินเสียทองระวังสุขภาพด้วยของชาวราศีสิงห์นะครับนะ โอเคอันนี้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือน นี้นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าทั้งเดือนจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเออตั้งแต่ วันที่หนึ่งกับวันที่สองคุณต้องระวังในเรื่องของความเสียหาย แล้วก็ในเรื่องของการเงินมีรายจ่ายอุบัติเหตุนะครับต้องระวัง แล้วก็มายาวจนถึงวันที่สิบเนี่ยนะวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยของราศีสิงห์โดยตรงเลย ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับรถบนท้องถนนต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะจะมีเรื่องเสียหายให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าเนี่ยนะถือว่าเป็นไคลแม็กซ์สำคัญนะครับวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยอิทธิพลดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่เนี่ยพักองศาถอยหลังนะครับแต่ไม่ได้พักข้ามราศีนะก็อยู่ในราศีกุมเนี่ยแหละเป็นเกษตรนะครับตามคัมภีร์โหราศาสตร์บอกไว้ว่าเสาพักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคนนะครับเสาพักเนี่ยนะครับจำเพาะไว้สี่ราศีก็คือราศีเมษพฤษภธนูแล้วก็ราศีมีนนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็อยู่ที่ราศีกุมก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายแต่ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ของคนนะครับความขัดแย้งที่เป็นอยู่ในสังคมนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับคนเรามันจะไม่ฟังกันไงไม่ฟังเหตุผลนะครับแล้วมันส่งผลเนี่ยเนี่ยเป็นคนที่ดื้อชอบเอาชนะคนด้วยนะครับถ้าคุณไม่ฟังกันก็เถียงกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายลงถนนนะเออถ้าม็อบกับม็อบเจอกันก็บรรลัยกันทั้งคู่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องมีสติจำไว้นะครับใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะเราเป็นประชาชนก็อย่าไปตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ควรนะครับเออเห็นคืออาจารย์ถึงบอกไงเสมอที่ผ่านมาเนี่ยคุณเห็นโจรทำชั่วอย่าทำชั่วตามเขานะครับเพราะมันจะเป็นกงกรรมกงเกวียนไม่จบไม่สิ้นไอ้นั่นลงถนนต่อมาไอ้นี่ก็ลงไอ้นี่ก็ลงมันไม่จบหรอกนะทางที่ดีก็คือให้อยู่บ้านนะครับฟังข่าวนู่นนี่นั่นติดตามข่าวสารอำนาจของประชาชนก็คือไปที่คูหาเลือกตั้งแล้วกาคุณก็เลือกดูเอาให้ดีที่สุดถ้าเลือกไปแล้วมันมีความขัดแย้งก็จะไปเลือกทำอะไรใช่ไหมเออคุณก็เลือกที่ดีที่สุดแล้วกันมาแก้ปัญหาปากท้องเป็นสำคัญเศรษฐกิจนะเออและอาจารย์กล้าพูดได้เลยนะครับคือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยอายุเต็มที่สองปีเสร็จแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งตอนนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมแสดงว่าไม่ใช่ว่ามากกว่าเดิมนะไม่เหมือนเดิมแน่เพราะความวุ่นวายขัดแย้งในสังคมณตอนนี้ให้คุณไปดูในคอมเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเรื่องความขัดแย้งนู่นนี่นั่นคุณไปอ่านเลยมันเริ่มที่จะเห็นแล้วว่าสังคมเขามองพรรคนี้อย่างไรนะครับให้คุณไปดูเอาเองนะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าไม่เหมือนเดิมนะ แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอนาคตข้างหน้าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย จะได้คะแนนเสียงอย่างถล่มทลายมากมายมหาศาลแน่นอน นะครับเพราะว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องการความขัดแย้ง รักความสงบความถูกต้องนะครับปากท้องเนี่ยมันเป็นสำคัญ เออคุณไปนู่นนี่นั่นเอาอะไรมาสารพัดคุณมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอกได้เลยว่าเพื่อไทยมาอันดับหนึ่งแน่นอนเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับภัยทางธรรมชาติด้วย นะครับแผ่นดินไหวอุบัติเหตุต่างๆนู่นนี่นั่นระวังการสูญเสียพลัดพราก นะครับแล้วมันเล็งลัคนาก็ระวังเรื่องความรัก เอ่อสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น อึดอัดทุกข์ใจขมขื่นซะเหลือเกิน เอออย่างคำพยากรณ์ต่างอย่างตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์บอกไว้ว่าเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเป็นอัสดาจันทร์ว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดกายราหูเล่าอาภัพอาพาธให้โทษแท้ปราเหินหินอาภัพนะโอ้โหโทษทุกข์เหลือเกินเออหมายถึงถ้าคุณมีคู่เนี่ยนะคุณต้องยอมคู่นะสิงห์เนี่ย คุณถึงจะโอเคผ่านไปได้แต่ถ้าคุณไม่ยอมฮึดฮัดต้องการแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าของนู่นนี่นั่น เรียบร้อยเลยก้อนหินจะตกมาใส่คุณเจ็บ แล้วคุณก็จะทุกข์ทรมานนะครับในดวงชะตา นะแต่ถ้าคนโสดก็แหมชิวๆสบายๆไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตาของคุณ นะแต่ถ้าอย่างที่บอกเนี่ยมีคู่ต่างชาติรอดพ้นปลอดภัยดีนะครับ โอเคอันนี้อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาพักเนี่ยนะครับนะคือเสาเนี่ยไม่ได้พักเดือนมิถุนายนนะ มิถุนาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าของจริงเนี่ยกรกฎาเนี่ยอาจารย์คำนวณมาแล้ว นะครับมั่นใจมากนะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ต่อจากวันที่สิบห้านะครับก็คือวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจนถึงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณต้อง อันนี้อยู่ก็ต้องระวังความเสียหายอุบัติเหตุต่างๆสุขภาพ นะครับมรสุมชีวิตเข้ามาน่าจะสุขภาพนะระวังนิดนึง แล้วก็ยี่สิบสามเนี่ยให้คุณ อ่าอุบัติเหตุอีกเออไม่ดีเนี่ยนะครับนะเอกสารเรื่องของสัญญาคดีความต้องระมัดระวังนะครับเครดิตชื่อเสียงต่างๆเนี่ยเนี่ยทรัพย์สินก็ต้องดูนิดนึง จะมีปัญหามีอุบัติเหตุนะครับ โอเคอันนี้ครบ แล้วนะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนเนี่ยโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ